เมื่อแววไพร์สาวสุดสวยเกิดปิ๊งรักกับหนุ่มมนุษย์สุดหล่อแต่ปิ๊งใครไม่ปิ๊งดันมาปิ๊งหนุ่มตระกูลนักล่าแววไพร์แล้วความรักของแววไพร์สาวกับหนุ่มแวนเฮลซิงจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่องแหวมสาวแหวมแอปรักถ้าหากเพื่อนๆพ,พร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้รู้จักกับกูด,ดี้แหวมพายสาวอายุน้อยแค่200ปีเธอถูกแหวมพายผู้ให้กำเนิดมอบชีวิตอมะตะให้แต่ก็เกิดโรคสวยใจดีไม่ยอมดื่มเลือดมนุษย์เธอก็หันไปกินเลือดหนูเป็นอาหารหลกักวันเวลาล่วงเลยโลกมนุษย์ก็เปลี่ยนไปกลางคืนที่เคยเงียบงันก็กลับสว่างสวัยไปด้วยหลอดไฟชีวิตอมตะที่เคยน่าเบื่อก็กลับสนุกขึ้นมาแต่แล้วกูดี้ก็ดันปล่อยใจไปหลงรักหนุ คนหนึ่งเข้าให้และตั้งแต่รู้จักก็มาอ,อกหักชีวิตของเธอก็มืดมนแต่แล้วแวมพายผู้ให้กําเนิดของเธอก็ไปปลุกชีพสาวคนหนึ่งขึ้นมาเธอมีชื่อว่าสเตซี่สาวสายยุค90ผู้ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแวมพายแต่ก็มีแม่สาวกูดดี้นี่แหละที่คอยเป็นพี่เลี้ยงคอยสอนการใช้ชีวิตวิถีนิวนอร์มอลนอนในโรงยังไงสะกดจิตยังไงส่วนสเตซี่ก็จะคอยสอนกูดดี้เกี่ยวกับโลกที่ทันสมัยเป็นการตอบแทนทั้งเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์รับส่งอีเมลทั้งคููก็กลายมาเป็นเพื่อนสีกันไปโรรงเรียยมหาล ภคและแล้วพอได้เวลาพระอาทิตย์ตกสองสาวแวมพรยก็ตื่นขึ้น,นจากหลงและเตรียมตัวที่จะออกไปเรียนหนังสือเช็คเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยก็ออกเดินทางลิบมาช้าพวกเธอก็เลยต่้งกำแพงลงมาซะเลยดูท่าเดินกูซะก่อนนึกว่าผีจูอ่อนเรียนเสร็จพวกเธอก็ออกไปทํางานนั่นก็คือรับจ้างกําจัดหนูเป็นงานง่ายๆจับแม่งแดกให้หมดปกักหลอดโดดเป็นโคล่าเลยนะมึงแต่ตอนนั้นเองแวมพายผู้ให้กำเนิดพวกเธอก็ส่งโทรจิตมาหาเรียกให้สองสาวนั้นมาพบสาวๆก็เกิดอาการนอยแหมคนกําลังแดกพอมาถึงเราก็จะได้เจอกัน กับซิสลัรคุนป้าแวไพายผู้ให้กำเนิดสาวๆทั้งสองและเหตุผลที่เรียกมาก็ไม่มีอะไรคืออีพวกแวไพร์มันจะไม่มีเงาในกระจกป้าแกซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาใหม่แต่ไม่รู้ว่าใส่แล้วสวยยังไงก็เลยเรียกสาวๆทั้งสองคนมาเป็นหุ่นใส่ให้ดูลองชุดจนหนำใจป้าซิสลัรก็สั่งพิซซ่า1 1 2มากินแต่ที่จะแดกก็คือคนส่งนะไม่ใช่พิซซ่าสองสาวแวไพายสายมุ้งมิ้งที่ไม่กินเลือดมนุษย์ก็ออกอาการหัวเสียจึงขอตัวออกมาไปเที่ยวผับแก้เซงสักหน่อยสองสาวเข ว่อไหรพวกเธอจะเปลี่ยนฉันให้เป็นแวมพายสักทีฉันอยากเป็นอมตสะสเตซี่ก็บอกไม่เอานะตัวเป็นมนุษย์ก็มีข้อดีนะจากนั้นทั้งคู่ก็พากันลุกไปเต้นกูดดี้ที่ถูกทิ้งให้นั่งอยู่คนเดียวตอนนั้นก็มีแวมพายหนุ่มที่มีชื่อว่าวาดิมเขาวามมาหลีกูดดี้ของเราอิตาวาดิมเป็นแวมพายผู้ให้กำเนิดไอหัวเธอคนนี้ที่มีชื่อว่าไอวานไอวาดิมก็ชนกูดดี้ไปหาเลือดมนุษย์มาดื่มกันสักแก้วไหมแต่กูดดี้ก็บอกไม่เอาอ่ะฉันกินแต่เลือดหนูวาดวาววาาดด,าดิิมมกก็็็เเเเลลยยยบอออออวววว่่่่าาาาาางงงงงััััั้้้้นนนนนหปปปสรตจะะูแีไถ ไปกูดดี้ก็จะสูญเสียความเป็นอมตะและกลายเป็นแค่มนุษย์แก่ๆคนหนึ่งจากนั้นกูดดี้ก็ได้ขอตัวมาแดนที่หน้าเวทีและก็ได้เกิดปิ๊งปังกับไอ้หนุ่มมือกองบนเวทีทั้งคู่ก็เลยพากันกลับไปปาร์ตี้ต่อที่ห้องตอนนั้นไอ้หนุ่มมือกองก็พียาหนักจนเลือดกำเดาไหลกูดดี้เห็นเลือดก็อดใจไม่ไหวเข้าไปใช้ลิ้นทะลวงแดกกำเดาจนหมดเกลี้ยงพงจะูมไอ้หนุ่มมือกองก็งงแดกไปเลยกูดดี้รู้สึกตัวก็เลยวิ่งหนีลงมาก็มาพบกับสเตซี่และตอนนั้นสองสาว มันจะเช้าแล้ววันต่อมาตำรวจก็ได้พบศพของคนส่งพิซซ่าและชายคนนี้ที่เป็นแวนเฮลซิงก็ได้มาดูศพและพบว่าเลือดถูกดูดออกไปหมดจากทุกส่วนของร่างกายเขาจึงสงสัยว่าน,นี่ต้องเป็นฝีมือของแวมพายแน่จากนั้นตัดมาเรามาอยู่กันที่งานประชุมของเหล่าแวมพายสายอนุรักษ์ที่เปลี่ยนใจไม่ดื่มเลือดมนุษย์กูดีก็ได้มาถามแวมพร์แก่คนนี้เขามีชื่อว่าวารัสจอมเสียบเธอถามว่าเธอได้ยินมาว่าถ้าหากแวมพายผู้ให้กำเนิดถูกฆ่าตายพวกเธอก็จะตายตามไปด้วยใช่ไหมเขาก็บอกเธอว่ามันไม่จริงซะทีเดียวแต่พวกเ จะค่อยๆแก่ลงตามอายุจริงก็เท่านั้นซึ่งกูดี้ก็กังวลเพราะว่าเธอโกหกสเตซี่มาตลอดว่าทั้งคู่อายุเท่ากันระหว่างนั้นสเตซี่ก็ขึ้นไปเล่าว่าเธอกลายมาเป็นแวม์พายได้ยังไงและก็มีกูดี้ที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆเธอเป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งทําให้กูดี้ซึ้งกับคาพูดของเธอเป็นอย่างมากคือนนั้นระหว่างทั้งคู่อยู่ที่บ้านกูดี้ก็บ่นว่าฉันเริ่มจําไม่ได้แล้วว่าหน้าของฉันมันเป็นยังไงสเตซี่ก็เลยใช้คอมพิวเตอร์หารูปผู้หญิงที่หน้าคล้ายกูดี้มาโฟโต้ ก็สินใจกอดเธอไปหนึ่งทีแล้วก็แยกย้ายกันไปลงหองคืนต่อมาสเตซี่ก็ออกไปเรียนภาคค่ำตามปกติแต่เธอก็ได้ไปปิ๊งปังกับหนุ่มหล่อที่นั่งข้างๆไอ้หนุ่มคนนั้นก็บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อว่าจโจอ,อีว่างๆไปหาอาหารกลางวันทานกันไหมสเตซี่ก็บอกกลางวันไม่สะดวกขอเป็นกลางคืนได้ไหมคะจโจอ,อีก,ก็บอกได้เลยครับจัดไปตอนนั้นอาจารย์ก็เรียกชื่อเต็มของไอ้หนุ่มคนนี้มันมีชื่อว่าโจอีแวนเฮลซิงสเตซี่ก็ถึงกับออ้งไม่ได้ยินนามสกุลของเขาแต่ก็แอบคิดว่าไม่มั้งนาม ฟังว่าเธอไปเจอหนุ่มคนนึงมาวันนี้เขามีชื่อว่าโจอีแวนเฮลซิงกูดดี้ได้ยินนามสกุลก็ถึงกับสำลักเลือดหนูและก็บอกกับอีสเตซี่ว่ามึงจะบ้าหรือไงไปเด็กกับนักล่าแวนพายไม่ได้นะตัวเธอจากนั้นทั้งคู่ก็มากำจัดหนูที่โรงพยาบาลและตอนนั้นกูดดี้ก็ได้สังเกตเห็นชายคนหนึ่งซึ่งเธอจำได้ทันทีว่าเขาคนนั้นก็คือแดนนี่แฟนเก่าเธอเมื่อประมาณ40ปีก่อนแดนนี่หันมาเห็นกูดดี้ก็รีบวิ่งตามมาแต่กูดดี้ก็กระโดดไปเกาะเพดานเป็นตุ๊กแกเลยนะม ตา,ตายอยู่ที่โรงพยาบาลหลังจากกลับมาถึงบ้านทั้งคู่ก็ตรวจจดหมายดูก็พบกับจดหมายของทางราชการที่ส่งมาให้สเตซี่ให้ไปเป็นลูกขุนในศาลเพราะว่าเธอเคยไปเลือกตั้งก่อนช่วงที่เธอจะกลายเป็นแวไพา์วันต่อมาทั้งคู่ก็มาทํางานและก็พบว่าอีตาแดนนี่มันมาตามหากูดี้ถึงออฟฟิศแดนนี่บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยคุณไม่เปลี่ยนไปเลยนะกูดี้แม่สาวก,กูดี้ก็แกล้งโกหกเขาว่าคุณจําผิดคนแล้วค่ะกูดี้คือแม่ของฉันเธอตายหาไปแล้วฉันชื่อว่าสูฟานแดนนี่ก็เสียใจยและบอกว,ว่าเขามีเรื่องที่จะต้องคุยกับเธอและ้ เบอร์ของเขาไว้เพื่อจะได้นัดพบกันต่อมาคืนนั้นโจอี้ก็ได้พาสเตซี่ไปที่บ้านของเขาและเธอก็ได้เจอกับพ่อแม่ของโจอี้ซึ่งเมื่อทั้งคู่ได้จับมือของสเตซี่สีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไปจากนั้นสเตซี่ก็ขอตัวกลับไปก่อนวันต่อมาโจอี้ก็ถามพ่อกับแม่ของเขาว่าเป็นยังไงบ้างพ่อแม่ว่าที่ลูกสะพ้ายแจ่ไมไหมครับพ่อแม่เขาก็บอกว่าโจอี้ลูกไม่คิดว่าเธอแปลกๆหรอเธอข่าวซีดขนาดนั้นไอ้โจอี้ก็บอกแหม่ขาวก็ดีสิครับผมชอบพ่อแม่เขาก็บอกกูหมายถึงว่าเธอเป็นแววไพร์ต่างหากแหละไอ้ล เดี๋ยวนี้สสาวเขาแดกกูต้าทาบีบีก็ผิวขาวก็มีเยอะแยะไปพ่อแม่ก็เลยบอกมึงไม่ต้องมาเถียงนัดเธอมาแดกเข้าที่บ้านเขาหน้าเราจะได้รู้กันต่อมาระหว่างที่สองสาวไปประชุมกับเหล่าแวมพายที่ประชุมก็ได้พูดถึงเรื่องที่ตอนนี้มีแวมพายบางตัวได้รับจดหมายจากทางราชการเพราะสงสัยว่าก่อนจะกลายเป็นแวมพายไม่ได้ไปแจ้งตายไว้ก็เลยยังมีประวัติอยู่ในระบบที่ประชุมก็เลยตกลงกันว่าครั้งหน้าให้พาแวมพายผู้่ให้กำเนิดมาร่วมประชุมเพื่อหาหนทางแก้ไขทางด้านคุณพ่อนักล่าแวมพายก็เริ่มออกล่ากผีดดูเลือดดและไไ้บุกปที่พารม แห่งหนึ่งเขาได้ไปพบไอไอวานแวมไพที่เคยเจอสองสาวที่ผับและคุณพ่อแวนเฮลซิงก็จับมันมาปิ้งแดดทาแวมไพแดดเดียวตายหาไปเลยคืนนั้นซิสเลตก็ได้เรียกสองสาวมาใช้งานพวกเธอจึงขอร้องให้ซิสรลตไ,ไปประชุมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแต่อีเจก็บอกว่าไม่ไปไม่วา่างเจกําลังติดผัวและกําลังจะบินไปเที่ยวสเปนพอกลับมาถึงบ้านโจอี้ก็โทรมาหาสเตซี่เธอก็ถามโจอี้ว่าเป็นไงพ่อแม่คุณพูดถึงฉันว่ายังไงบ้างโจอี้ก็บอกว่าพวกท่านโอเคนะติดอยู่ที่บอกว่าคุณผิวซีดไปหน่อยแต่พวกท่าน นี้สเตซี่ก็รับปากว่าจะไปพอถึงเวลาที่ต้องไปดินเนอร์กูดี้ก็บอกนี่แหน่ว่าเพื่อนกูซี่ดีนักใช่ไหมจัดไปเลยสีสเปรพอดีสเตซี่จนผิวน้ำตาลไหมลาตินมาเลยมึงโจอี้เห็นสเตซี่ก็ถึงกับงงนี่มึงไปนอนตากแดดที่ไหนมาวันนี้พอเข้ามาในบ้านสเตซี่ก็เจอกับห้องเก็บอาวุธที่ใช้ในการสังหารแวมพายจากนั้นระหว่างทานอาหารพวกเขาก็เหมือนจะทดสอบเธอด้วยให้ทานสลัดผักสเตซี่ก็ได้แต่เขียียๆจากนั้นโจอี้ก็ลุกไปหยิบของตอนนั้นสเตซี่ก็เลยพยายามใช้วิชาสะกดจิตใส่พ่อและแม่ของเขาแต่พ่อของโจอี้นั้นจิต โป๊กสะกดไม่เข้าเขาก็เลยถามสเตซี่ว่านี่มึงคิดจะทําอะไรลูกชายกูมึงจะดูดวิญญาณเขาใช่ไหมสเตซี่ก็บอกวิญญาณไม่ดูดค่ะแต่ยังอื่นไม่แน่จากนั้นโจอี้ก็พาสเตซี่ออกไปเที่ยวต่อคืนต่อมาสองสาวก็มาเที่ยวที่ผับและก็ได้เจอกับวาดิมที่ออกตามหาไอวานไอวานที่โดนฆ่าไปแต่สองคนนั้นก็บอกว่าพวกเธอไม่เห็นเขาเลยและก็ได้ชวนวาดิมและเลนฟิลไปไประชุมแวมพายครั้งต่อไปด้วยกันต่อมากูดี้ก็ได้นัดเจอกับแดนนี่หังคูก็ได้นั่งดูรูปเก่าลํำลึกความหลงังจากนั้้้้้นนนนนนนกกกก็ไไดดออออปทีี่่รราาาขยยยแผเเเสงงวััตตหุณ์ ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้มีโจรเข้ามาป้นร้านและเจ้าของร้านที่เป็นชายแก่ก็เกิดอาการหัวใจวายกูดี้เห็นดังนั้นรีบวิ่งไปช่วยไอโจนยิงปืนใส่กูดี้แต่เธอก็ไม่เป็นไรและก็ได้สะกดจิตทุกคนในร้านยกเว้นแดนนี่จากนั้นเธอก็ได้แยกเขี้ยวและกัดลงไปที่หัวใจของชายแก่ทันใดนั้นเขาก็ฟื้นขึ้นมาไอแดนนี่ก็งงแดกไม่เห็นแม่สาวกูดี้ทำแบบนั้นทั้งคู่ก็เลยมานั่งคุยกันต่อที่ร้านอาหารและเธอก็ได้ยอมรับกับแดนนี่ว่าเธอเป็นแวมไพร์แต่ว่าเธอนั้นเป็นสายอนุรักษ์์ไไไมมมมม่่่่่่่่ดดืืืืเเเเเเเลลออออออนนุษยยยแแททีีธธธกกก้ิชชาาตววข พะน้ำลายของแวไพร์สามารถห้ามเลือดได้แดนนี่ก็ถามว่าทำไมตอนนั้นเธอถึงทิ้งเขาไปกูดดี้ก็บอกว่าเธอเห็นว่ายังไงเราก็คบกันไม่ได้และตอนนั้นแดนนี่ก็เป็นหนุ่มฮอตเธอก็เลยปล่อยให้แดนนี่ไปเจอคนที่ดีกว่าเธอและสุดท้ายแดนนี่ก็ได้เจอกับภรรยาเขาตอนนั้นแดนนี่ก็ขอตัวกลับและทั้งสองคนก็สัญญาว่าจะมาเจอกันอีกพอกลับมาถึงบ้านกูดดี้ก็เปิดกล่องที่เก็บรูปถ่ายและความทรงจำของเธอและก็ได้พบรูปของสามีเก่าและลูกๆของเธอแถมยังมีรูปของแดนนี่อีกด้วยส่วนสเตซี่ก็ได้มาสมับจคอยู่ที่บ้านของเขา และสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้สัมภาระเฮ่แย่ๆชิกี้ด้าโยกันจนฟ้าเหลืองส <St acey S 1> เตซี่เผลอหลับไปและตื่นมาเพราะได้ยินเสียงนกร้องเธอก็ต้องตกใจเพราะมันจะเช้าแล้วสุดท้ายสเตซี่ไม่มีทางเลือกก็รีบปีนออกทางหน้าต่างโจโอีก็รีบโผล่หน้าไปดูก็ต้องช็อกสุดขีดเมื่อได้เห็นสเตซี่ไต่ตึกลงไปเป็นผีจูอ่อนเขาถึงกับอุทานว่านี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยต่อมาโจโอีก็ไม่ตอบลายสเตซี่เธอจึงไปดักพบเขาที่มหาหลายัยตอนแรกไอโจโอีก็ทำเป็นกลัวเธอแต่สุดท้ายก็ทนลูกตื้อของสาวสเตซี่ไม่ไหวแหวมพายแล้วไงกกกกก็็ใจมมมัััันนนรรระท้้งงคคคู่่่ไดดืีตตอาาาววหเซ กับโจอี้ก็หวานพุ่งกระฉูดส่วนทางด้านกูดี้ก็กําลังรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับแดนนี่อยู่และก็มาถึงวันประชุมแวไพายได้มีแวไพายผู้ให้กำเนิดจากหลายประเทศมารวมตัวประชุมกันในครั้งนี้และที่ประชุมก็ได้ตกลงกันว่าอีก2อาทิตย์จะมีสุริยุปราคาเกิดขึ้นช่วงเวลานั้นเราจะบุกเข้าไปลบลายชื่อออกจากฐานข้อมูล2อาทิตย์ต่อมาก็มาถึงวันนัดหมายสเตซี่ตื่นขึ้นมาก็วิ่งไปอ้วกที่ในห้องน้ํากูดี้ก็ถามเธอว่าไม่สบายหรือเปล่าแต่สเตซี่ก็บอกว่าเธอโอเคจากนั้้้้้นนนนนแแแกกกกก๊งงงววมไพพ์็บุทที่่สสําาาาัััเเลละะชชยใใจจิตดหห ทําการลบข้อมูลต่างๆของพวกเขาออกจากระบบสุดท้ายทุกคนก็ช่วยกันทาภารกิจจนเสร็จได้ทันเวลาต่อมาพวกแววไพร์ก็ได้เลี้ยงฉลองที่ทาภารกิจสําเร็จและดูเหมือนว่าความรักของสองสาวก็กําลังหวานชื่นลื่นลมต่อมาขณะที่สเตซี่และกูดดี้กาลังเดินกลับบ้านอยู่ดีๆทั้งคู่ก็ได้รับโทรจิตจากซิสลัตให้ไปหาเมื่อไปถึงก็ได้พบว่าตอนนี้เจ๊แกเกิดคลั่งเพราะอกหักจากหนุ่มสเปนและได้ไล่ฆ่าคนที่ร้านอาหารจนตายเกลี้ยงตอนนั้นทั้งคู่ก็ได้พบว่ามีชายคนหนึ่งยังไม่ตายสองสาวจึงเอาตัวเขาไปส่่่่่่งงงทีโรรรพยยาาาบบลลแ้วัััคคูกก็ุนเเธิม ได้แล้วที่ซิซลัสไล่ฆ่าคนแบบนี้วันต่อมากูดดี้ก็ได้มาปรึกษากับวาราจอมเสียว่าเธอจะทํายังไงกับเจ๊แกดีและยังปรึกษาเขาอีกว่าช่วงนี้สเตซี่ดูป่ยปวยๆวาราก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้แวไพายไม่ป่วยฉันขอเดาว,ว่าเธอมีแฟนละสีสงสัยอีสเตซี่มันจะท้องกูดดี้ก็ตกใจถามว่าแวไพายท้องได้ด้วยเหรอวเนียวาราก็ได้บอกว่าถ้ายังเป็นแวไพายเดี๋ยวลูกในท้องก็จะหายไปแต่ถ้าแวไพายผู้ให้กำเนิดตายสเตซี่ก็จะกลับกลายเป็นคนและลูกของเธอก็จะรอดต่อมาพ่อของโจอี้ก็ได้ให้ปืนกระบอกหน นี้มีแวมพายออกอารวาสวันต่อมาโจอี้ก็มาเที่ยวที่บ้านของสาวๆโจอี้ก็ได้เล่าเรื่องที่พ่อเขาสั่งให้พกปืนให้ฟังและก็ได้เอาปืนให้กูดดี้ดูและกูดดี้ก็ได้เล่าให้สเตซี่ฟังว่าเธอไปถามวาลารมาแล้วบอกว่าอาการของสเตซี่นั้นไม่ได้ป่วยแต่เธอท้องไม่นานเดี๋ยวก็หายพอทั้งคู่นึกว่ากําลังจะมีลูกก็กอดกันดีใจกูดดี้จึงได้รู้ว่าทั้งคู่นั้นอยากเก็บเด็กไว้ตอนนั้นรายการทีวีก็มีคําถามเกี่ยวกับสุสานกูดดี้จึงนึกได้ว่าต้องเป็นที่นี่แน่ๆที่ซิซซรรัััตตไวตวว,ว้้แออออออบบ่่นนนนกกกกกกาาจูดีีี็เเยยสออมคุ ว่าถ้าหากเธออยากเก็บลูกในท้องไว้จริงๆพวกเราก็ต้องฆ่าซิสล่าแต่เธอกับฉันก็ต้องแก่ขึ้นไปด้วยโดยที่ Stacy สเตซี่ก็ยังคงนึกว่ากูดี้นั้นอายุเท่าเธอพวกเธอจึงวางแผนขอความช่วยเหลือจากพ่อของโจอี้ก่อนจะไปจัดการกับซิสลัดกูดี้ก็ได้มาพบกับแดนนี่ที่โรงพยาบาลและได้ขอร้องว่าดิมแวนพายผูย้ให้กำเนิดช่วยกัดเมียของแดนนี่ที่ป่วยกำลังใกล้าตายจนเธอกลับมาแข็งแรงเป็นสาวสวยผมสลวยเต็มกระบาลอีกครั้งจากนั้นกูดี้ก็ได้ไปพบดร์แวนเฮลซิงและเล่าแผนการทั้งหมดให้เขาฟังทั้งคู่จึง เมื่อไปถึงก็ได้พบซิสลาที่กําลังจะฆ่าคนเพื่อดื่มเลือดพวกเขาก็ได้บุกไปจัดการเธออีเจก็เสียใจที่เห็นสเตซี่และกูดดี้หักหลังเธอแต่ด้วยความปราสาแดกของอีเจพวกเธอก็ต้องทําสุดท้ายอีเจก็โดนโจอี้ตัดหัวได้สําเร็จและยัดหัวของเธอใส่ไปในโลงแต่เธอก็ไม่ตายไปเอาหัวเชื่อมกับโครงกระดูกลุกขึ้นมาอีกครั้งสุดท้ายก็โดนดรแวนเฮลซิงจัดการไว้ได้คราวนี้อีเจาตายสมใจอยากพอแวนพายผู้ให้กำเนิดตายกูดดี้และสเตซี่ก็เริ่มกลับเป็นคนอีกครั้งสเตซี่กลายเเเเป็็นนสสสาาวววย40ทีี่่่งดดููแตมือออธหภพขก ที่แก่หัวงอกเธอก็รู้ได้ทันทีว่ากูดี้โกหกเธอเรื่องอายุกูดี้ก็ปลอบใจเธอและบอกว่าไม่เป็นไรเธออยู่บนโลกนี้มานานเกินไปแล้วและเธอก็เหนื่อยเต็มทีสุดท้ายกูดี้ก็ขอให้พาเธอมาที่ททมสแควร์เป็นครั้งสุดท้ายเมื่อมาถ,ถึงเธอก็ได้มองออกไปและย้อนนึกถึงอดีตที่เธอเคยมาที่นี่และได้พบกับสามีและสุดท้ายร่างกายของกูดี้ก็ได้ค่อยๆสลายกลายเป็นเท่าทุลีสเตซี่ก็ได้ร้องไห้เสียใจแต่ก็มีโจอ้คอยปลอบเธอไว้ภาพตัดมาหลายปีต่อมาเราก็จะได้เห็นโจอ้กับสเตซี่ยังคงใช้ชีวิตอยูู่่รรวววมมกกกััันนโดยีพาปลสต น,นี้ซึ่งแม่ของเธอก็ตั้งชื่อให้เธอว่ากูดดี้ตามเพื่อนรักที่จากไปและดูเหมือนว่าคุณปู่แวนเฮลซินจะรักหลานคนนี้เอามากๆโดยที่นูน้อยกูดดี้ก็คือสาวน้อยลูกครึ่งแวไพายนั่นเองและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องแวมจบได้แฮปปี้แถมซึ้งกินใจเหมือนกันนะครับเรื่องนี้และเพื่อนๆล่ะครับถ้ามีแวไพายจริงอยากจะเป็นบ้างไหมแน่นอนว่าใครหลายๆคนอาจจะบอกว่าทุกวันนี้กูก็เหมือนแวไพายอยู่แล้วทํางานตอนกลางคืนตอนเช้าก็นอนไม่ต้องน้อยใจครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้น้นนสําาาหรรรรัับภพยย์เื่่ออองงแวมมปกกฉคี12 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง5.2คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไป56%สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกลับมาพบกับ g u Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ